ค่ะพี่คะก่อนที่หน้านี้ค่ะ
ค่ะ
บอกว่ามีอาการทางหัวเข่าไม่ทราบมีอาการยังไงบ้างคะ
ก่อนหน้านี้ที่จะทานยานี้
ค่ะ ค่ะ
มันปวดค่ะ มันปวดมาเป็นปีแล้ว แต่ว่ามาพักหลังนี่มัน
ค่ะ
มันป๊อกลงเลย เข่านี่ป๊อกแบบล้มเลย ก็เดินต่อมาก็เดินลากขาเอา
พอหลังจากนั้นเดินลากขาเลย
แล้ว ค่ะ
อืมค่ะ
เดินลากขามันปวดค่ะ ปวดมาก
ค่ะ
ปวดแบบแบบฟ้าแลบเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็ ทีนี้ก็มาเจอตัวนี้ ดีบูนตัวนี้ แล้วก็เอามาทานได้ประมาณสามกล่อง
อ๋อ สั่งมาทานสามกล่องนะคะ
ค่ะ สามกล่องแล้วก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ดีขึ้นยังไงบ้างคะลูก
ดีขึ้นคือเข่ามันบวมน้อยลง แล้วก็มันไม่ช้ำ
อื
และความเจ็บปวดมันก็เบาลง
ม ค่ะ
ค่ะ ที่บั้นเอวก็เบาลงด้วย
อื
และทีนี้ตอนนี้ก็ทานมาห้ากล่องแล้ว
มค่ะ ห้ากล่องแล้วค่ะ
ค่ะห้ากล่องแล้ว ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องลากขาแล้ว
โอ้ ไม่ลากขาแล้ว
ค่ะ
อ๋อ อันนี้ยืนยันเลยนะคะ
ปกติ อ่ะใช่
เพราะเมื่อสักครู่เห็นพี่เดินเหมือนคนปกติเลยเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ปกติที่มันเจ็บอยู่จะลากขาด้วย ทีนี้เราไปสะดุดอะไรอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย
ค่ะ
มันจะมันจะปวดขึ้นมาแป๊บเลย
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้มันดีขึ้นดีขึ้นมากๆค่ะ
ดีขึ้นเลยมากเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนอะ อย่างที่บอกค่ะ
ค่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ไม่ทรมานแล้วนั่งไหว้พระ
ไม่ทรมาน ค่ะ
ได้พระเพียบได้ขึ้นลงบันไดก็บางบางทีก็ไม่ต้องจับราว ค่อยๆขึ้นไปได้เลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังจะทานต่อ
ทานต่อให้มันให้มันชัวร์ๆให้หาย
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม ค่ะ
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 แล้วต่อไปก็คงจะถ้าเป็นผง เป็นผงเราก็ทานแล้ว ถ้าต่อไปมันดี
ค่ะ
มันหายขาดแล้วเราก็จะยังจะไม่ทิ้งอ่ะ
ค่ะ
เราจะทานเป็นเม็ดต่อ
เม็ดบำรุงไว้เนาะค่ะ
ค่ะ บำรุงไว้
แล้วทานยากไหมคะ แบบผง
ทานไม่ยากค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวจะ
อ๋อ
วันนี้ยังไม่ได้ทานค่ะ
อ๋อ วันนี้ยังไม่ได้ทานเลย
จะชงให้ดูค่ะ
วันนี้สาธิตให้เราดูเลยนะคะ
ค่ะ
โอเค
ทานง่ายค่ะ
อ่า เป็นผงสี
นี่เป็นซองนะคะ เป็นผงอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นสีเหลืองนวลๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
รสชาติเป็นยังไงคะพี่
รสชาติก็ตอนแรกก็จะออกหอมๆ คล้ายๆรสส้มหน่อยๆ
อืมค่ะ
ค่ะ ก็ก็ทานง่าย
กินยากไหมคะ ไม่ยากอืม
ไม่ไม่ยากค่ะ ไม่ยาก
ค่ะ ทานทีเดียวหมดเลยนะคะ นะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะโอเคค่ะ
อ่า
อร่อยด้วย
<laughs> ก็ทานเหมือนน้ำปกติเลยนะคะ
ค่ะ ปกติคล้ายๆน้ำส้ม หอมๆหน่อย
อืมค่ะ ก็ถ้าท่านใดนะคะ มีปัญหาเหล่านี้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ก็ติดต่อเข้ามาทางเราได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณพี่เบญจวรรณมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ